สวัสดีครับ แฟนเพจของ Kowit Clinic แล้วก็ iNoble Clinic ทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยมีเคสเคสหนึ่งที่อยากจะมาแสดงผลลัพธ์ให้ทุกคนดูนะครับ ปัญหาของน้องก็คือว่าน้องมีใบหน้าที่กลมคำว่ากลมคือลองนึกถึงพระจันทร์นะคือว่ามันกลมคือกลมแบบประมาณนั้นเลย คือน้องหน้าหน้าค่อนข้างกลมเลย น้องก็มาปรึกษามาว่าทำยังไงอยากให้หน้ามันไม่กลมไม่มันดูวีกว่านี้ หมอก็เลยแนะนำเรื่องการเสริมคาง แต่น้องกลัวการผ่าตัด ก็สรุปสุดท้ายก็คือมาลงที่ว่าใช้ฟิลเลอร์ก็เลยใช้ฟิลเลอร์เนี่ยแก้ไขทำให้คางมันดูเป็น V shape แล้วตอนนี้หน้าน้องก็เป็น V shape เลยครับแบบสวยมากจากหน้ากลมๆนะกลายเป็นหน้า V shape เลย นั่นคือ สอง วันก่อนคือน้องมาฉีดคางเพื่อให้หน้าเป็น V shape ปัญหาก็เกิดตามมาก็คือว่าพอหน้าเป็น V shape แล้วมีคางแล้วเนี่ยจมูกที่มันเคยดูดีเนี่ยมันเคยกลายเป็นจมูกมันดูแบนไปเลย มันไม่รับกับกับคางที่มันดู V ขึ้น ดูยาวขึ้นเพราะน้องก็มาปรึกษาหมออีกว่าทำยังไง และเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเขาจะเลือกทำอะไรยังไง เพื่อที่ทำให้จมูกสวยขึ้นเพื่อรับกับคางนะครับ สวัสดีครับน้องซันนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องซันนี่เนี่ยนั่นนะครับ อย่างที่เห็นทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้หน้าน้องวีมากเลยใช่ไหมเมื่อก่อนวีไหมเมื่อก่อนเป็นไง
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนหน้ากลมมากเลยค่ะเป็นแบบว่า
แบบนี้เลย
กลมป๊อก
ป๊อกเลย
<laughs> บ้านๆเรียกว่ากลมป๊อกเลยค่ะ
อ่าหน้ากลมป๊อกเลย แล้วก็อยากให้หน้าวีก็เลยใช้ฟิลเลอร์คางนี่ฟิลเลอร์คางไม่ได้ฉีดวันนี้นะครับ ฉีดเมื่อสองวันก่อน ถ้าสังเกตดูคือยังมีบวมๆนิดหน่อยยังไม่ได้ละมุนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือเห็นแล้วว่าหน้าวีขึ้นมาก พอกลับไปบ้านเป็นไง นอนไม่หลับ
ใช่ค่ะพอมันรู้สึกว่าจมูกเอ้ยจากที่เราเคยมีแล้วมันรู้สึกว่ามันมันดูมันดูไม่โด่งเหมือนเหมือนเหมือนตอนแรกอะค่ะตอนที่ยังไม่มีคางพอมีคางปุ๊บมันรู้สึกว่าจมูกเอ๊ะ
อ่า อืม
อยากอยากได้จมูกขึ้นอีกนิดนึงก็เลย
อยากได้จมูกขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ก็เลยปรึกษาคุณหมออีก
อืมโอเค โจทย์ของน้องซันนี่ก็คือว่าการที่ทำจมูกที่แบบไม่ต้องผ่าตัดก็มีอยู่สองทาง หมอให้ความรู้น้องไปแล้วสองทางทางหนึ่งก็คือใช้ฟิลเลอร์ฉีดเข้าไป กับอีกทางหนึ่งก็คือร้อยไหมเสริมจมูก เพราะฉะนั้นเราก็เลยตกลงกันว่างั้นก็เราร้อยไหมเสริมจมูกกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
นะร้อยไหมเสริมจมูกกันทำไงให้จมูกเนี่ย slope ปลายพุ่งให้มันรับกับคางที่มันเหี่ยวออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยตกลงกันว่า ร้อยไหมเสริมจมูกดีกว่า โจทย์ก็มีตามมาอีกว่า คุณหมอคะหนูอยากร้อยไหมจมูกให้มันเหมือนผ่าเสริมได้ไหมคือคนอื่นก็ผ่าแต่หนูไม่อยากผ่าแต่ร้อยยังไงให้ผ่าเสริมได้ไหม
ใช่ค่ะ คือแบบว่า
คำถามนี้ไหมเมื่อกี้ที่
ใช่อยากได้แบบว่าเหมือนเหมือนเสริมแต่ว่าคือมันโดยจริงๆแล้วคือมันเสริมไม่ได้อยู่แล้วก็เลยแบบว่าอยากได้ความความความปังแบบว่าแบบเสริมเลยอะค่ะ
อืม อ่า
ว่ามันจะได้ไหมมันได้จริงๆค่ะคือไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะได้เทียบเท่าการเสริมเลยอะค่ะหนูแบบพอดูกระจกแบบอุ้ยมันปังมากแบบว่าไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะพุ่งขนาดนี้คือพุ่งมากพุ่งแบบ พุ่งแบบชอบมากเลยค่ะ
มันพุ่งมากใช่ไหม
พุ่งมากชอบมากเลยค่ะเห็นไหมคะว่ามันปังมากแบบ
มันเหมือนผ่าเสริมเนาะ
เหมือนผ่าเสริมมากเลยค่ะชอบมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับ สิ่งที่ต้องบอกก็คือว่าด้วยตัวของหมอเองนะครับหมอโกวิทนะแล้วก็ทีมอาจารย์แพทย์ของของ iNoble Clinic ทุกคนเนี่ยทุกคนผ่านการ train กับหมอทุกคนนะครับในเรื่องการร้อยไหมเสริมจมูกเราผ่าตัดเสริมจมูกอยู่แล้วไม่ว่าจะผ่าแบบปิดผ่าแบบเปิดผ่าแบบยืดผนังกั้นจมูกแบบ nose reconstruction อะไรก็ต่างๆคือเราผ่าหมดแล้วเพราะฉะนั้นหมอก็จะดูว่าเราจะร้อยไหมจมูกยังไงให้มันเหมือนผ่าเสริมถูกไหมเพราะฉะนั้นยืนยันได้เลยว่าทีมอาจารย์แพทย์ของ iNoble Clinic ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็ตามนะครับทุกคนได้รับการ train ว่าทำยังไงให้ร้อยไหมสวมจมูกแล้วทำให้มันเหมือนผ่าเสริมเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งคือทำให้เห็นเลยว่าร้อยยังไงให้เหมือนผ่าเสริมหมอทำได้เพราะว่าเราผ่าอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องวางไหมยังไงวางตรงไหนใช้จำนวนกี่เส้นเพื่อสุดท้ายแล้วให้ผลลัพธ์มันออกมาปังแบบนี้แล้วตอบโจทย์อะไรชีวิตเราไหมพอทำปุ๊บ
ทำปุ๊บแบบว่าปังมากชอบมากรับรองเลยค่ะว่าถ้าใครแบบว่าอยากที่จะทำจมูกอารมณ์เหมือนผ่าเสริมแต่ไม่อยากผ่าเสริมหนึ่งเลยไม่มีเวลาสองเลยนะก็คือแบบว่าคือไม่อยากแบบลงมีดเนาะก็คืออันนี้ค่ะแนะนำเลยว่าไหมคือมันปังมากปังจริงๆค่ะ
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่หมอจะบอกก็คือว่าการร้อยไหมเสริมจมูกเนี่ยหมอไม่ใช่แค่ร้อยอย่างเดียวนะครับก็คือจะปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยปรับโหงวเฮ้งจมูกที่แม้แต่การร้อยเนี่ยเราปรับให้ด้วยให้มันรับกันในกับใบหน้าทุกๆส่วนจมูกที่สวยงามตามศาสตร์โหงวเฮ้งเนี่ยคือคือจมูกเนี่ย ต้อง slope รับกับหน้าผากปลายต้องมีเนื้อกลมมนเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บทรัพย์ สันจมูกเนี่ยเขาบอกคนที่มีสันจมูกที่สวยงามเนี่ย จะได้สามีรวยหรือไม่ก็ส่งเสริมถ้ามีสามีอยู่แล้วก็ส่งเสริมหน้าที่การงานของสามีให้ก้าวหน้ามากขึ้นถ้าทำธุรกิจธุรกิจก็ใหญ่โตขึ้นถ้ารับราชการหรือเป็นลูกน้องคนอื่นก็จะได้เลื่อนขั้นขึ้นไปในตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นนั่นคือในเรื่องของสามีแต่ถ้ายังไม่มีสามีคือจะได้สามีรวยนั่นคือสันจมูกที่สวยนะครับส่วนปลายจมูกคือวังมั่งคั่งคือถุงเก็บทรัพย์ ปลายจมูกที่สวยกลมมนเหมือนถุงเก็บทรัพย์เนี่ยเป็นถุงเป็นหยดน้ำเป็นถุงเก็บทรัพย์เนี่ยมันจะเก็บทรัพย์ได้ดีสามีรวยแล้วก็มาเก็บเงินไว้ที่ถุงเก็บทรัพย์ของเราโอเคไหม
<laughs> โอเคค่ะคุณหมอ
โอเค สำหรับวันนี้ก็เราลากันไปก่อนเท่านี้เนาะยังไงก็ขอบคุณน้องซันนี่มากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับแฟนเพจของทั้งโกวิทคลินิกเลยแล้วก็ iNoble Clinic นะครับให้ได้เห็นว่าการร้อยไหมจมูกให้มันเหมือนผ่าเสริมก็ทำได้ด้วยฮะเสียแพ้การเสริมอยู่นิดเดียวก็คือไม่ถาวรตลอดชีวิตแค่นั้นเองวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีจ้าน้องซันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะซันนี่นะคะมารับบริการในส่วนของฟิลเลอร์แล้วก็ร้อยไหมจมูกนะคะอย่างแรกเลยค่ะต้องเท้าความก่อนว่าซันนี่ค่ะเป็นคนที่หน้ากลมนะคะแล้วก็คางสั้นจากเดิมอะค่ะเป็นคนที่มีสัดส่วนของหน้าผากกับจมูกอะโอเคแล้วแต่รู้สึกว่าคางสั้นคางสั้นมากอะค่ะมันก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยก็เลยอยากได้ในส่วนของการฉีดคางเพราะว่า ตัวเองอะค่ะเป็นคนที่ไม่อยากที่จะผ่าตัดศัลยกรรมหรือว่าการเสริมคาง แต่ว่าอยากได้ค่ะในส่วนของการฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ ก็เลยดูรีวิวค่ะ แต่ละที่เนาะก็เลยมาสะดุดที่เจอเพจของโกวิทคลินิกแล้วก็ iNoble Clinic ค่ะ รีวิวเขาค่อนข้างเยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจก็เลยเข้ามาปรึกษา ก็คือตอนแรกเลยมาในส่วนของปัญหาของคางค่ะ เป็นคนคางที่สั้นมาก แต่ว่าพอพอมาในปรึกษากับอาอาจารย์หมอโกวิทอะค่ะ รู้สึกว่าสามารถที่จะตอบโจทย์กับเราได้โดยยื่นข้อเสนอว่าถ้าเราไม่อยากที่จะผ่าตัดหรือว่าเสริมในส่วนของการศัลยกรรมอะค่ะ ก็เลยเลือกให้เราในส่วนของการฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งสองวันก่อนหน้านี้ก็มาฉีดฟิลเลอร์ค่ะ แล้วมันก็ตอบโจทย์มาก มันรู้สึกว่าเฮ้ยหน้ายาวขึ้นด้วยหน้าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าหน้ามันครบสัดส่วนมากขึ้น แต่พอกลับบ้านไปมันมันดูกระจกอะเนาะ ด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยสวยขึ้นติดกระจกมากขึ้น พอดูกระจกไปเอ๊ะรู้สึกว่า จมูกรู้สึกว่าจมูกดูสั้นลงทั้งทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีจมูกนะคะ ก็แบบรู้สึกว่ามันมีดั้งมากกว่านี้แต่พอพอเรามีคางปุ๊บเรารู้สึกว่าจมูกอะสั้นลงทันที ก็เลยกลับมาหาคุณหมอโกวิทอีกค่ะ ก็เลยบอกว่าคุณหมอคะหนูอยากได้จมูก หนูอยากให้มันพุ่งกว่านี้ค่ะ พอได้คางปุ๊บจมูกดูสั้นไปเลยคุณหมอก็เลยแนะนำมาสองทางเลือกค่ะ ด้วยความที่ซันนี่ไม่เลือกที่จะผ่าตัดศัลยกรรมใช่ไหมคะ คุณหมอก็ให้ทางเลือกมาสองทางค่ะว่าจะทำในส่วนของการฉีดฟิลเลอร์หรือว่าร้อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคุณหมอคะหนูอยากได้แบบอยากได้เสริมแต่ขอแบบไม่เสริม คุณหมอก็เลยว่าอ่าถ้าตอบโจทย์ก็คือร้อยไหม ก่อนที่จะร้อยไหมค่ะเหมือนตั้งความหวังแหละว่ามันต้องพุ่งประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากร้อยไหมเสร็จปุ๊บ พอดูกระจกมันมันว้าวมากเลยค่ะ มันไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะพุ่งขนาดนี้คือแบบซันนี่ซันนี่รู้สึกว่ามันปังมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์เกินความที่คาดหวังไว้เลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ผิดหวังซันนี่ก็เลยอยากมาบอกเล่า ก็อยากให้ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะทำจมูกหรือว่าเอ๊ะถ้าทำจมูกแล้วไม่รู้ว่าได้ทรงประมาณไหน รับรองค่ะการร้อยไหมเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ในส่วนอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ตัดสินใจที่จะทำจมูกนะคะ ไม่ว่าจะ ฉีดฟิลเลอร์ร้อยไหมจมูก หรือว่าผ่าตัดเสริมจมูกอะค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าโกวิทคลินิกและก็ iNoble Clinic เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็ สามารถการันตีด้วยตัวซันนี่เองเลยค่ะ ว่ามันว้าวมากแล้วก็ปังมากรับรองเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ